ไปอยู่ในคลิปเกเรโผพบกับพี่วีมันถึงเต็มโซเชียลขนาดนี้อะไรวะเนี่ยเสียเสียงแมวไอ้เรี่องูดิไอ้เรี่องกูดูตัวเล็กไอ้เรี่อสตรีมที่ช่องใจเราทุกวันนะครับผมทุกคนครับผมมีเรื่องอยากจะปรึกษาทุกคนผมรู้สึกว่าตอนนี้ทุกอย่างมันเกินควบคุมเกินไปแล้ว นี่ฮะต้นตอที่เกิดความวุ่นวายทั้งหดทงงใช่ไหมว่ามันคืออะไรมาดูพร้อมกันผมกําลังคอดเพลยเลยอยากให้พี่รู้ว่ามันแตกไหมไหนๆเรลยๆหน่อยพี่ขับรถอยู่เชียอะไรเนี่ย มอยู่ดีคลิปเกเรพบกับพี่วีมันถึงเต็มโซเชียลขนาดนี้กูไม่เข้าใจผมงงมากผมงงว่ามันเกิดอะไรขึ้นอ่ะต้องบอกก่อนผมกับพี่วีเนี่ยอนีทกันนะครับทุกคนมีช่วงหนึ่งผมกับพี่วีเนี่ยจะเล่นเกมด้วยกันตลอดเลยนะฮะแต่ช่วงหลังมาเนี่ยผมอาจจะไม่ว่างบ้างแต่ก็พยายามแบบเล่นด้วยกันตลอดพยายามแบบเอ้ยกลับมาเล่นด้วยกันตลอดอะไรประมาณนี้ลงแล้วไอ้ช่วงที่มันเกิดกระแสไวรัลผมกับพี่วีที่เกเรขนาดผมไม่เล่นกับพี่วีนะทุกคน คุณว่าคุณว่ามันเกิดอะไรขึ้นคลิปเนี้ยวิวล้านห้าและนี่ครับช่องน้องไฝรักวีแล้วเทพส่างดับเบิลซีโร่เซเว่นลงคลิปผมกับพี่วีวสามสิบกว่าคลิปว <Kr ista. S 1> ัตนเต๋ <ep sund> <Like> เที่ยแล้วเนี่ยขออนุญาตดูคลิปแรกของช่องคือตอนแรกที่สังเกตเป็นคนคือของเขาเนี่ยจะมีความเหมือนแบบเอาคลิปมาผสมกับเรื่องราวที่แต่งขึ้นมาใหม่เข้าใจปะคือมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมกับ,กบพี่มีในคลิปนั้นเลยเว้ยแล้วคนก็แบบวีราวสวยไหมคะดูจบแล้วลงคลิปอีกทีตอนไหนคะเชื่อแล้วเนี่ย อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยแล้วรู้ปะมันไม่ใช่แค่ลูกเพจที่จ้องจะเล่นผมนะผมไปดูใช่แล้วครับกระสอบทรายของผม KK นั่นเองยูดีดีมันก็ส่งคลิปมาให้ผมซึ่งมันก็เป็นปกติของเพื่อนใช่ไหมที่จะมีการแบบส่งคลิปให้กันแบบเฮ้ยมึงดูทิกเกอรอันนี้สิมึงดูคลิป y o u t u อันนี้สิเรื่องธรรมดาใช่ไหมแต่ดูคลิปอันนี้ที่มันส่งให้ผมนะครับมันส่งแบบไม่เมนดเลยนะยูดีแม่ก็ส่งมากูหลังจากแต่งหญิงแกล้งเพื่องในวันวาเลนไทน์ แก่แล้วมันูเขียนกูเขียนนุดิแล้วมันยังไม่จบแค่นั้นผมเมนว่าโคตรเที่ยแม่งส่งคลิปที่2มา POV คุณไปนอนบ้านเพื่อนแล้วตื่นเช้ามาพร้อมกับอาการเจ็บตูด ฟีลแบบกุ้มกิมอ่ะอีกคนหนึ่งโกรธว่าแบบมึงใช่ไหมมึงใช่ไหมเพาต้องพ่อพอี่สองคนมึงต้องการอะไรจ้าการสง่งคลิปสองอันนี้มาฮะกูไม่เข้าใจกูโง่มากแล้วดูมันเม้นขอไปนอนบ้านมึงหน่อยสักคืนนิ really hey, yo, แเ้โยวแม่งส่งรูมนี้มาแล้วมันบอกว่าผมน่าจะชอบกูกลัวทุกคนนี่มันเกิดอะไรขึ้น ผมจำได้ทุกคนมันมีอันนึงเว้ยที่ผมดูแล้วแบบผมรู้สึกว่าแบบกูเผอยิ้มหรือเปล่าน่าจานนี้นะผมว,ว่าหน้าจานนี้เนี่ยหนึ่งกะทิลองดูสวัสดีครับผมมีเรื่องราวคนแอบรักจะมาแชร์้ทุกคนได้ฟังครับและคนนี้ก็คือพี่วีครับไม่เชื่เลยเป็นเด็กฝึกงานกูเป็นเด็กฝึกง,งานด้วยพี่วีก็รอกใครรูอผมก็รู้ว่าพี่มีผู้หญิงที่ชอบ รู้ไหมครับใครน้องกูเองใช่ครับนี่คือน้องผมเองคลิปนี้เนี่ยมาจากที่ไปถ่ายเพลงของพี่วีเพลงที่2ไปฟังดูเพลงเพราะมากครับทุกคนก็คือมีผมไปเล่น MV กับพี่วีไม่อยากจะชี้นำนะแต่ถ้าใครชอบฟิลแบบนี้แบบเสียวๆคุณไปดูคลิปเพลงของพี่วีครับชื่อเพลงฝากดวงดาวนะครับทุกคนช่องพี่วีนะครับสามแสนวิวผมพุ่งตรงว่าผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม MV มมันถึงออกมาเป็นแบบนั้นได้ผมงงมากครับทุกคนไปดูนะครับ แม่งเร็วมากฮ่าฮ่าไอเจนทรัพย์ไอย๊าไอคีบตึ๊ตัดตึ๊งตัดฟินจังวะกูดูแล้วกูณขนลุกคือมันมันดีจริงๆนะผมผมพอผมพอเข้าใจแล้วว่าทําไมเขาถึงชอบกันทุกคนนะผมพอเข้าใจนะผมพอเข้าใจบางมุมนะเออมันมันสุดจริงๆอะรู้สึกอยากอ่านนิยายแอนดวีกับใจร้าวต่อเลยมีในเน็ตฟิกไหมแล้วแต่อันนี้คือยอดสูงมากครับคนกดไลค์หกพันสี่แม่งเยอะกว่าคลิปช่องหลักกูอีก การที้เป็นตอนที่เป็นเล่นคลิปกิจกงแล้วไีแล้วดิแล้วไ่ตัดไอ้เชีย่ยมองไปหาฉดวะได้ยังไงกอนอคือจริงๆมันแค่กระซิบผูนะ <c oughs> แต่พอดูมเหมือนโดนไซคข <c oughs> ไอ้เชีย่ยแล้วมันดูจับมือจับแขนดิ มันเกิดไปว่ะทุกคนมันเกินไปว่ะผมขออนุญาตนะอยู่นะ #adv ใจร้าวทุกคนครับพร้อมไปดูปอสัชานใหม่สามไปยี่สิบโพ้อ๋อยี่สิบโเป็นมันคนเดียวเป็นน้องมันคนเดียวเลยถ้าเตะบอลน,นี้เอาด้วยเหรอเนะนีย่ยกูว่ากูเกียดคลิปนี้แล้วนะกูเกียดคอมเมนต์มากกว่า เขาเป็นแฟนกันหรอคะใช่ค่ะตอนนี้เราแต่งแม่งถามเองแม่งตอบเองยู่เขาเป็นแฟนกันเหรอคะใช่ครับคู่นี้น่ารักมากตอนนี้อยู่กินกันแบบสามีภรรยาเห็นเขาไม่แพนจะรับเลี้ยงรูกบุญทั้งสองด้วยสองคนขอตอบมาตรงๆงแบบไม่ชินนะครับไม่อยากชิมเองเอาจิงสองคนนี้เขาเป็นผัวเมียนะคือมึงก็ไปแกให้กูเลยเขาแต่งงานกันแล้วหรอคะผมอยากรู้นะมันมีคนที่คิดอย่างนี้จริงไหมมันผมว่ามันไม่น่ามีมั้งแต่ผมเกลียดผมเกลียดตัวเองในคลิปนี้มากนะคือคือผมดูแบบดูหวานมากอะ ไอ้เรียเสียงแมวไอ้เรียกมาดิไอ้เหียกูดูตัวเล็กไอ้เหียกอันนี้ใช่เราจิโอ้ยนี่น,นี่อันนี้เชียรมากลูกพี่วีโดนกับเขาด้วย, s <S ยวรูปแรกที่กินบุฟเฟ่ทุกคนรู้ปะ่ะผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่ารูปเนี้ยแม,มามาจากไหนเจ้าของรูปยังไม่เคยเห็นเลยผมเปิดเจอผมแบบ เคยน้ากินกับพี่วีตีน้อยแบบข้างๆกันด้วยเหรอว้าววมึงเก่งเกินไปแล้วทุกคนครับผมเจอแฮชแท็กที่เยอะกว่าเดิมแล้วครับวีลาว71อัน,บบนอะไรวะตัวแม่เมียตัวแม่คืออะไรกอนทำไมเราโชคดีจังวะแบบแตนเราสูงก็สูงหล่อก,ก็หลอ่อหน้าตาก็ดีผิวก็ขาว คือหน้าเล็กอะ่ะหน้าเล็กแบบเท่าปากมืออะจมูกโด่งแล้วแบบปากเล็กๆตาโตๆอ่ะทําทไมวาสนาเรามันขนาดนี้วะจริงๆบางทียังมองเขาแล้วก็แบบว่าเออเราโชคดีเนาะแล้วเขาก็คงโชคดีเหมือนกันที่ได้เราแบบครับขอบคุณครับมันดีช็อตอะไรอย่างนี้ด้วยเหรอวะเนี่ยแล้วคนเซฟไปร้อยสามสิบสี่อันเซฟไปทำอะไร องตากูเไปขอท้าพี่ขอแบบที่มันฟินกว่นี้กันเอาแบบดูแล้วแบบตัวบิดแบบบิดแบบเถิแบบอยากจะเห็นทุกคนแบบโชว์สกภาพชาวเรือได้ให้เรือมาไปถึงขอบชายฝั่งแปซิฟิกจัดได้ทีนะ เกียบผมผมพูดตรงผมกูเกลียดหน้าตัวเองที่หันมามองอย่างนี้มากไอ้เชล่ยเซเจ็ดพันสี่ What เนี่ยแอดมีเห็นเจลาวโคอร์ทไอ้เชี่ยเขาเป็นแฟนกันใช่ไหมคะโอ้ยอันี้คือไอ้มุกตอบเองนี่ม่งเยอะมากเลยมือสาวคนเข้าใจผิดหมดเนี่ยทุกคนต้องจำภาพผมกับพี่วีแบบนี้ ใครแท้เขาเล่นกันแบบนี้ครับทุกคนและอันนี้โคตรไวอันนี้เป็นคลิปที่ผมกับพี่วีวาดรูปอย่าลืมไปดูเลยท่องใจร้าวนะทุกคนนะเร็วมากไม่ใช่พี่วีไม่ดูโคตรแอ็กอะตุ้มแอคเกินอะแอ็กเกอร์อักกนอกกน,อกกน,นี้คอรองไหงนวะผมรดสองสัยนี่ยายใจร้าวเจอละ ท่านฟาบาดวีราวไม่ว่าจะเกิดภัยอันตรายใดพลทหานวีพรมจะใช้ชีวิตแลกชีวิตเพื่อปกป้องกษัตริย์ให้ปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงทหานข่าวน่ารักชิคเกนวีชเที่ยเลยดีอะรอตอนต่อไปแต่งดีมากอันนี้มีกี่ตอนแล้วเนี่ยอ๋อเพิ่มีตอนเดียว ยังไงใครเคยอ่านนิยายเรื่องนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันนะผมนะเดี๋ยวผมไว้มากๆเดี๋ยวผมมาอ่าน,นขอบคุณสำหรับการแต่งมากนะขอบคุณมากแล้วก็ขอบคุณสำหรับคนที่ทำคลิปผมกับพี่วีนะครับผมแล้วก็ถือว่าเป็นซีซั่นที่สนุกๆ,ๆนะครับแล้วก็เชื่อว่าทุกคนแค่ขำๆใช่ไหมครับ <S <S 1> <S 1> ใช่ไหมยังไงใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ช่องใจเราด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย วันนี้ก็แค่มาดูอะไรที่แบบมันแบบฟินๆน่ะนะเนอง